สวัสดีครับทุกคนครับรายการค้นตรวจผี วันนี้นะครับเราจะมาค้นบ้านร้างหลังนี้กัน มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับวิญญาณเฮี้ยนในบ้านร้างหลังนี้ และตอนนี้เราได้อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษ คุณคิวสัมผัสผิดจุดนั่นเองครับ สวัสดีครับ ในระหว่างนี้นะครับเราจะให้คุณคิวค้นตรวจบ้านหลังนี้ก่อนนะครับเป็นไงบ้างครับรู้สึกอะไรบ้างไหมอืมผมไม่รู้สึกถึงวิญญาณในบ้านหลังนี้เลยนะครับมันก็แค่บ้านธรรมดานี่สงสัยว่าจะได้ปิดกล้องไปถ่ายวันอื่นซะแล้วตารางเนี่ยก็น่าจะต้องเลื่อนไปก่อนเรตติ้งน่าจะตกแน่เลย ฮะเรตติ้งตกเลยเหรอ ก็คงจะต้องแบบนั้นแหละ เฮ้ยเราคงไม่มีทางเลือกอื่นแล้วแหละ คลิปนี้เพื่อรายการ ฮะ ผมรู้สึกได้แล้ว วิญญาณวัยรุ่นชาย เสียชีวิตเมื่อตอนนาทีที่แล้วเหรอเขาเคยทำรายการออนไลน์ แต่ก็ไม่ดัง เขาดูเป็นคนสู้ชีวิตนะ แต่ก็ไม่สำเร็จอะไรสักอย่างเลย นี่มันโคตรกากเลยนี่หว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆเขาก็โกรธขึ้นมาทำไมกันนะ เดี๋ยวผมจะลองคุยกับเขาดู ฮะ ตอนนี้เขาเกิดความอาฆาตมาก เขามีความต้องการที่จะเอาชีวิต ผมเอง ผมเลยบอกกับเขาไปว่า อย่าเอาชีวิตผมไปเลย ถ้าจะเอาอ่ะ ก็เอาทุกคนไปหมดเลยละกัน ตึง และแล้วตำนานบ้านผีเฮี้ยนหลังใหม่ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ลมจะหมด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการส่องกล้องผี สองศูนย์เจ็ดเจ็ด สวัสดีครับอาจารย์แบมบี้ สวัสดีค่ะพี่บอล จากที่เราเห็นในกล้องเนี่ย เหมือนในบ้านหลังนี้จะมีวิญญาณอยู่สามดวงนะครับ ดูจากท่าทางแล้วเนี่ย เหมือนเขากำลังต่อสู้กันอยู่เลยนะคะ